สวัสดีครับพี่น้องครับ อุดมสมบูรณ์แล้วครับ ปลาก็พอได้ต้มแล้วครับต้มนึงแหละ โอ้ใบกะเพราก็มีหลายวะ เสียง เสียง ได้ปลาคอบ่ ไม่ได้เดียว เออ
ตัวนี้ โอ้ มีหรอก คนละขัง ตัวนี้ อยู่ฟังพูดบ่ละมั้งป่ะ มันทะลุออกได้จ้ะ บ่นะ
โอ้ ตรงน้ำนี่ครับปลาตะเพียนก็ได้ อืออือไอ้ปะ มีแต่ปลาดุกที่เขาพี่ โอ้ โอ้ปลาคอก็พอได้ต้มอยู่ อืม พอได้ตื้มอีกเหรอ
ตื่นอยู่ที่ปตัวอยู่ตาตัวอยู่
ปลาดุกสามปลาดุกตัวสองตัวปลาค้อน
ลากไปทางใดอีกเร็วๆ ได้อยากเที่ยวคำเราเด้
ฟังเลยฟังฟัง ที่แห้งน่ะ ฟังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟังเลย
โอ้หาวเท่าไหร่วะ
พัดมีฮอดปลากดวะ
กดตัวน้ำไม่เลย
โอ้ปลาเข็งได้อีก เหยียดซี่หาแม่ก็ดิคักใช่ปะ
รูปดีๆเลย
โอ้ โห ยังบ่ดู
เห็นระยะไหล
ย่าบ่ดูเก็บ
โอ้ย
เอฟเอฟซีบอกไปว่านกันว่านกันว่านว่านที่เก่าก็ต้องเอฟซีก็ได้
โอ้ยเอาไปหุ้มเอาจนตัวเนาะ อ่ากำค้อมขึ้นมาให้เบิ้งด้วย เขียวไอ้คิมเลยฮะ คิมไอ้คิม
เรื่องสร้างกันดิ
ได้ยังพอ
น้ำจับกันดีนะ อืม
เอาปลายังก็เอามันขึ้นมาให้เบิ้งหน้าเนี่ย เป็นปลาดูกระตบบังแต้มใช่ไหม
ได้แล้ว ปล่อยมันศูนย์ญาติไม่ต้องห่วงหรอกป่าของกูดี
อืม อืมโอ้
นี่
โคตรบัก
ว่าแล้วตัว
โคตรบักกระเทยเลย
ว่าแล้วตัว
เจ้ากูฟ้าหลุดมือกูแล้วบาดเจ็บ
อืม
นั่นน่ะหลุดมืออีหลีวะ
คือว่าสั้นอยู่ในแหบ่
ออกแล้วจับออกแหแล้วหลุดมือ
โอ้
โอ้ศูนย์เลยวะมือตัวใหญ่หรอกค่อยแขนไม่ได้น่ะ
โอ้
หางเอ้ย ประมาทป่าพ้นว่างเลยนะ
อืม ประมาทตาเนี่ย
ประมาท
แม่นดอกเทว่าท่านอื้อ มึงถือแล้วลั่นมึงถือแล้วล่ะ หน้าตายแล้วเดี๋ยวถ้าหน้าแล้วยิ้มเลย
หลุดมือ
ว่ามึงเสียดีกว่า
แต่ว่ามีปลาคอตัวนึงได้อยู่ในนี่
เป็นไงหันห้าแข่งหันห้ามึงเสียยังวะเนี่ย
เออมันออกไปแล้ว ปอ มันหลุดมือว่ะ
เอาคือว่าปลาดุกหลุดแล้วนะ
เห็นไหม บักหลาน
โอ้ย
บักหลาน มึงรู้จัก ยี่ห้ามงกุฎบ่น่ะนั่น
เอาปะ เอา
เออ
วันแรกว่าปลาดุกหลุดมือวันนี้มันปลาคอออก
บอกความหลุดมือกู จับมาจากแหแล้วเด้อน่ะ
เนี่ย เอาแต่ปลาหมอเคียงนั่นแหละเอา
นี่รถของแซ่บเลย
อืมน้ำเลย
เฮ้ย
อีหยังก็เอาว่าแต่เร็ว
ล่างไว้อย่างว่า
หนึ่งสอง ปลา มันมันมุมนี่ละปลา
ก็ต่ำแล้วนะ
เร็วเร็วเดี๋ยวโทรบอกถึงหน่อยลงลงไฟ
ไปเอาอีกบาทดู
ลงไปถ่ายแล้วเดียว
เบิดแล้วเฮียนะ ไปเอาคือ
เบิดกระลากเขามุมนั้นไหมดู
ลองอีกบาทดูพ่อครับ
เอาอยู่
มุมเด้
โอ้เนี่ยมึงดูมึงยางหายังไงวะสุดป่าวะ
เอามันผสมผมเนาะ
อ่ะ
ประเทศโอนตุ่มมา
ไปยัง ปลาดุก
<laughs>
ไป นั่น
เอาไปแล้วฟังนะ ไปจบดูมองบันไดเลย
บาทเดียวเล่นบ่
เออบาทจะจบเลย
เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 ต้มเนื้อแล้วมา เร็ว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 ลากไป ได้อีกสองตัว
ดึงไปตัด
เร็ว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 พอได้ต้มแล้ว อ่ะมา เชียงจับอันนี้โยนลงให้เพื่อนนั่นน่ะ โยนลงเลย
ก่อน มาท่านออกมาท่านออกมาท่านออก ออกแล้วออกไปแล้ว
เอาละเอาละเอาเท่าที่ได้
ออกแล้ว
อ่า
ตุกตีตุกตีตุกตี
ซุ่มเผาป่ะ
เฮ้ยพี่พี่ก่อนเลย
กำคอขึ้นมาอีกตัวด้วย ดุกก็ได้คอก็ได้
พอหน่อย
เอาหน่อยนี่ก็เอาเบิดละไป ถ้าได้อุ้มมาสิบ่น้อยดอกนาน
น้อย
โอ้ยแต่สังอยู่ทำไม อ่า โอ
โอ้โคตรมัก้โคตรมักนี่ของแท้เลยมันเนี่ย
นั่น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  นี่
อืมที่มัน
เดี๋ยวไปเบิ้งเนี่ยมุดอีกละ
ปากกา
แม่นบ่ แม่นบ่
วันนี้ไงวะ
เออเอา
วันนี้ไง
อันนี้ก็เอา ไม่ได้เอาเบิดวะ
แบบนี้ก็เป็นเจ็ดแล้ว
เอออันใดก็เอา ว่าจะเป็นป่า
ป่านี่พวกไผ่ครับ ป่านี่ไผ่ข้าเห็นเลย
โอ้นี่แหละยังมัน โอ้ อยู่
ใส่เดียวกันเลย
พอได้เจียวอยู่พอได้เจียวอยู่ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ที่ได้ฝากไว้ตอนนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากไปลงไฟก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ